สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำขนมปังลูกเกดนะคะ นี่นะ เนื้อฟูๆนุ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่โอ๋ใช้เป็นน้ำเปล่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แล้วก็ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ยีสต์นะคะ หก กรัมนะ แล้วก็กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วใส่ตามต่อด้วยไข่ไก่ หนึ่งฟองนะ เบอร์ไหนก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียส แล้วก็วิปปิ้งครีม ห้าสิบ กรัมนะคะ เราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันนะนี่นะ ตีใช้ส้อมเนี่ยนะคะ ตีง่ายๆเลยให้เข้ากันนะ พอเข้ากันเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในตัวแป้งกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของแป้งนะ แม่โอใช้เป็นนมผงนะคะ สามสิบ กรัมนะ แล้วก็แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัม แป้งเค้กก็นี่เลย ตรานี้เลยนะคะ คิเลนแดงเนาะ แล้วก็ แป้งขนมปังนะคะ สี่ร้อย กรัม นี่ตานี้นะ ถุงเขียวๆแบบนี้นะคะ อ่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พอใส่ส่วนผสมของแห้งสามอย่างลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะ นี่ คนให้เข้ากันนะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะคะ นะ เข้ากันประมาณนี้ แม่โอก็จะนำส่วนผสมของเหลวที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ อ่ะ ถ้าสมมติว่าช่วงนี้อากาศเย็น บ้านไหนอากาศเย็นก็สามารถใช้น้ำอุ่นแทนน้ำเปล่าได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะนวดส่วนผสมนะคะ จนกว่าเขาจะไม่มีเศษของแป้งแห้งๆนะ เนี่ยนวดอย่างนี้นะคะ สูตรนี้จะใช้เครื่องตีก็ได้นะคะ อ่ะ แม่โอก็ใช้นวดมือนะ มันจะติดมือนิดนึงนะ ไม่ต้องซีเรียสนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ แม่โอก็จะตามต่อด้วยเนยเค็มนะ หกสิบ กรัม ใส่ลงไปเลยนะคะ นวดไปนะ จนกว่าให้เขาเนียนนะ จนกว่าเขาจะเนียนเนาะ ถ้าเกิดเนียนก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นวดขนมปังถ้านวดมือต้องใช้เวลานิดนึงนะ นานเห็นไหม เขาก็จะเหนียวเหนียวอย่างนี้ แล้วก็นี่เขาจะไม่ค่อยติดมือแล้วนะคะ อ่ะ มันก็จะเนียนๆประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ แม่โอ๋นวดนานเหมือนกันนะ บอกไว้เลย อ่ะ ก็นี่ พออย่างนี้เราก็คลึงให้เขาเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็เราจะพักแป้งไว้นะ นี่นะ คลึงๆกลมใส่ในโถเดิมเลยนะคะ แล้วเราจะพักแป้ง การพักแป้งเราก็หาพลาสติกมาคลุมนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดไม่มีพลาสติกก็หาฝาที่มันปิดสนิทเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปในแป้งเนาะ อ่ะ ปล่อยให้ขึ้นฟูจนสองเท่านะคะ อ่ะ พอขึ้นฟูเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาออกจากโถได้เลยนะคะ อ่ะ ก่อนหยิบ อันนี้เป็นเนยขาวนะคะ ใช้ทามือนิดนึง เพื่อที่ไม่ให้แป้งขนมเราติดมือนะ สูตรนี้มันจะติดมือนิดนึง แต่ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าเราสามารถใช้เนยทามือได้นะคะ อ่า นี่ ใส่ลงไปนะ แล้วทีนี้เราก็จะรีด ฟองอากาศออกหน่อยนะคะ อ่ะพอรีดฟองอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่โอ๋ก็จะแบ่งก้อนนะแบ่งเป็นก้อนก้อนละเจ็ดสิบห้ากรัมถึงแปดสิบกรัมนะคะใครชอบอันใหญ่ก็สามารถ เพิ่มขนาดปริมาณไปได้นะคะ อ่าส่วนผสมนี้แม่โอ๋ทำได้สิบสองก้อนนะคะอ่ะ นี่พอได้อย่างนี้นะคะก็คลึงไว้นิดนึงนะคะคลึงให้หน้าเนียนๆไว้เวลาเรารีดแป้งเราขึ้นรูปมาขนมปังน่าจะได้เนียนๆเนาะอ่าแล้วทีนี้พอเราคลึงครบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มารีดเลยนะรีดให้ฟองอากาศออกให้หมดเลยนะคะอ่ารีดอย่างนี้เนาะนะนี่นะพอฟองอากาศออกหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราพลิกด้าน พลิกเอาด้านเรียบลงข้างล่างเอาด้านขรุขระขึ้นข้างบนนะเพราะว่าด้านขรุขระจะได้ไปอยู่ข้างในนะอันนี้เป็นลูกเกดนะคะ ใส่ไปเลยชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปเลยนะคะโรยโรยโรยไปนะคะใครจะทำเป็นคลึงเป็นลูกกลมๆก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะอ่ะอันนี้แม่โอจะทำประมาณนี้นะคะก็พับขึ้นนะแล้วก็ม้วน เห็นไหมแป้งเขาจะ อ่าไม่ขาดนะแป้งเขาจะเหนียวนุ่มดีนะคะสูตรนี้อ่ะแล้วก็บีบให้เขาติดกันให้สนิทนะ กันเวลาเขา พักเราพักแป้งอีกรอบกันเขาคลายตัวออกมานะคะอ่าอันนี้ก็เป็นพิมพ์นะในพิมพ์แม่โอทาเนยขาวให้ทั่วนะกันขนมติดเนาะเวลาเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่า นี่พออย่างนี้ก็ใช้กรรไกรตัดนะไม่มีกรรไกรก็ ไม่มีก็ต้องมีเนาะกรรไกรเนาะอ่าใช้กรรไกรตัดแบบนี้นะคะตัดลึกหน่อยก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบอยากให้เขา อ่าแผ่มากหน่อยก็ตัดลึกหน่อยนะคะอ่ะโอเคแล้วแม่โอ๋ก็จะพักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ การพักแป้งก็เนี่ยหาถุงพลาสติกมาครอบไว้อย่างนี้นะคะครอบไว้ อ่าแล้วทีนี้ก็พักให้เป็นสองเท่านะคะพอแป้งเราได้ที่แล้วนะคะเรามาวอร์มเตาก่อนนะวอร์มเตานะอันนี้แม่โอ๋จะอบให้ดูทั้งสามอย่างเลยนะคะอันนี้อบจากหม้อ ดี ไอ วาย นะคะใช้ หม้อตั้งไปบนเตาที่ไฟอ่อนนะคะแล้วก็เอาตะแกรงรองไว้ปิดฝาไว้นะคะวอร์มไว้สักสิบนาทีเนาะ นี่นี่นะพอเขาขึ้นเป็นสองเท่าก็จะประมาณนี้นะคะและทีนี้แม่โอจะแบ่งอบนะอันนี้จะอบใน หม้อเตาอบ ดี ไอ วาย นะคะนี่นะก็อบไปสักสองอันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะก็การอบก็เปิดฝานะเปิดฝาแล้วก็นำขนมปังของเราเนี่ยนะใส่ลงไปเลยนะคะอบไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือจนกว่าหน้าขนมปังของเราจะสุกเป็นสีเหลืองๆนะคะและอันนี้เป็นอบเตาอบทั่วไปนะคะอ่ะแม่โออบอยู่ สิบสองถึงสิบห้า นาทีไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะไฟบนล่างดูเอาเองนะเอาให้สีหน้าขนมตามที่เราชอบนะและอันนี้เป็น หม้อลมร้อนนะคะ แม่โออบอยู่ไฟสองร้อยนะคะ ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อันนี้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่เลย แต่ในคลิปนี้แม่โออบประมาณเกือบเกือบสี่สิบนาทีนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นของเตาอบนะ หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เตาอบจะเสร็จก่อนคนอื่นเขานะคะ แล้วก็พอ เรียบร้อยยกออกมาเสร็จทาเนยนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้หน้าขนมเรานุ่มแล้วก็เงานะ อ่ะ ทาเนย อันนี้เป็น เนยจืด แม่โอทาเนยจืดนะ ใครจะทาเนยเค็มก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ อ่ะ และทีนี้เรามาดูเตาอบ ดี ไอ วาย ของเรานะ นี่ก็หน้าตาเขาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ถือว่าสุกใช้ได้ แป้งขึ้นฟูดีนะคะ และทีนี้ก็จะทาเนยเหมือนกันเนาะ อ่ะ อันนี้อบประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีเหมือนกันนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการอบนะ ข้างล่างไม่ใส่น้ำนะ ในรังถึงไม่ใส่น้ำนะคะ อ่ะ ลองไปทำตามกันดูนะ อ่ะ และทีนี้อันนี้เป็น หม้อลมร้อนนะคะ นี่ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค นี่เห็นไหม พอมาเรียงกันเสร็จเรียบร้อย สีจะแทบไม่แตกต่างกันเลยนะคะ เนื้อขนมก็ไม่แตกต่างนะ อ่ะ นี่ พอ อันนี้เราออกจากพิมพ์ก็ออกง่ายนะ เพราะว่าพิมพ์ทาเนยขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เนื้อฟูๆแบบนี้เลยนะคะ นุ่มข้ามวันนะคะ รับประกัน โอเค งั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ